แมวขูดจิ๋วตรงกลางเชื่อผมอ๋อรางวัลที่หนึ่งธรรมดาที่ไหนแล้วดวงผมอะ ซันตาคลอสน่ะหนูจะปกป้องเองค่ะผู้บัญชาการฤดูหนาวไคฮิเมะปกป้องซันตาคลอสในวันคริสต์มาสสำหรับตัวเนี้ยจะอยู่ในตู้กาชาคริสต์มาสซึ่งตัวนี้จะเป็นกวางกวางหรือเปล่ามันมีเขาอะแล้วก็อันนี้จะเป็นร่างต้นร่างต้นจะมี target คือสีดำซอมบี้ตี slow zombie killer ตีป่าเถื่อนตี area แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไคฮิเมะฤดูหนาวจะมี target คือสีแดงแล้วก็ตัวลอยตี slow ตีป่าเถื่อนและที่สำคัญตีโหมกระหน่ำตี area ด่านนี้จะมีห้องปี๊บเอาแหละไปเลยแมวสลาม อ่าลุงนี้เอาเป็นแมวสลามล่างหนึ่งก็ดีถ้าใช้เป็นแคนแคนล่างสามก็น่าจะดีกว่าไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวแมวสลามก็ดีอยู่ตีไกลแต่ประเด็นคือต้องได้ตีนะมาเลยไคฮิเมะฤดูหนาวแล้วตีเซิร์กไป ตีเซิร์กร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมใช่ไคฮิเมะคือตัวที่ตีเซิร์กหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดูยังเถื่อนเดี๋ยวอย่างนี้ก็คือแคทลี่เลยนี่หว่าแต่ว่าแคทลี่มันจะมี skill knockback อ่ะ อ่ะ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  อ่ะแพ้เลยกู พี่หมีห้องปี๊บมาแคนแคนไปสวยแมวรถไฟสวยสวยสวย บาล็อกมาสำหรับผมนะตัวที่ตบซอมบี้แล้วคุ้มมากเนี่ยจะเป็นแบบพี่หมีห้องปี๊บเว้ยคุ้มจริงแล้วเวลาฆ่าซอมบี้ได้อะมันก็จะแบบชำระล้างไปเลยมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีในการเคลียร์ซอมบี้แต่บอกเลยว่าทรงนี้ไม่ดีไม่รู้จะชนะอย่างไรซับเทอราล่างหนึ่งขอใช้ดีไหมไม่ใช้แล้วปล่อยพี่หมีมาก่อนแล้วก็ตามมาด้วยซากุระนะซากุระตีไปแต่ละทีก็ชำระล้างไปแล้วก็พี่หมีห้องปี๊บมาจังหวะนี้ก็นีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ตามไปด้วยบาล็อกแล้วก็พี่หมีห้องปี๊บไปไม่นะไม่นะไม่นะโดนแน่ๆมาเลยซับเทอรา ซับเทอราล่างหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบผมได้มาตั้งแต่แรกๆนะซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นรถขุดเจาะแล้วพี่หมีห้องปี๊บก็เข้ามาจังหวะนี้ไม่ไหวใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเออโอ้โหขนาดล่างหนึ่งแม่งยังดีไหวไหมไม่ไหว <laughs> challenge นี้แม่งยากจริงคืนชีพแมวขุดเจาะไปเลยทุกตัวของฉันนีโอไปหนึ่งรอบแมวรถขุดเจาะเร็วๆขุดเจาะมันตัวนี้เป็นตัวที่ตีไกลอยู่นะไอ้แมวรถขุดเจาะเนี่ยปั๊บปั๊บ เหมือนว่าจะสู้พี่หมีห้องปี๊บไม่ได้แล้วเรียบร้อยสู้ได้เว้ยเดี๋ยวรอบหน้าลองเล่นแบบเจมิตามะล่างหนึ่งแล้วกัน แล้วก็แคทลี่ล่างหนึ่ง โลลี่มิตามะ มิตามะมิโกะล่างหนึ่งแล้วก็แคทลี่ ไอ้อย่าทำเด็กน้อยไอ้หมูโสโครกเอ้าเดี๋ยว ลืมเอาซับเทอราล่างหนึ่งออกงานเข้าแล้วไงไม่เป็นไรแคทลี่ล่างหนึ่งอ่ะ cooldown เร็วมากบ้านะ ซากุระมาแคทลี่ล่างหนึ่งจะมี skill knockback แล้วก็ตีเซิร์กเฮ้ยถ้าแบบนี้แคทลี่ล่างหนึ่งมันก็ดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามันจะได้แบบ knockback ศัตรูรัวๆเออ ใช่ใช่ใช่ ผมว่าใช่นะแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าลองเล่นแบบ step รับตีนดูแล้วก็จะแบบมีแต่แคทลี่ล่างหนึ่งเออใช่ใช่ไหมได้โปรดบอกทีว่าใช่โอโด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 ไม่ใช่แล้วนุชมึงแพ้แน่นุชไม่ไม่นะ <laughs> สิ่งที่ผมคิดไม่ใช่เหรอเนี่ย ไม่ไม่ มามาลองดูซิว่า combo ในฝันเนี่ย มันจะอยู่แค่ในฝันหรือว่ามันจะสามารถทำได้ในชีวิตจริงในจังหวะนี้นั้นน้องมิตมะแหม่ไม่คุ้นเลย ปกติเรียกแต่เจ๊น้องมิตมะของผมนั้นก็มี skill ถึกแต่ว่าจะไม่มี skill slow แล้วก็แคทลี่นั้นจะตีเซิร์ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เป็นล่างหนึ่งก็ตามทีแต่ว่าโอกาส knockback เนี่ยจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการจะสังเกตแคทลี่นี่ก็คือแบบดูที่คาถาเว้ยได้ตีไหม ไม่ได้ตี เหมือนว่าระยะจะแพ้ ใช่ไหมโอ้โหทรงนี้ไม่ไหว แคทลี่ล่างหนึ่งกระจอกกระจอกมากไม่ไม่นะ ใส่ combo พลังบัญชีเพิ่มมาแล้วก็ใจเย็นๆเป๋าตุงไปสองทีแล้วทำบ้าทำบออะไรวะเนี่ยเออบาล็อกมาถ้าเกิดว่าแบบเล่นแมวล่างหนึ่งใช่ไหมผมคิดว่านะผมควรจะมีตัวแท้งสองตัวตัวแท้งตัวเดียวอ่ะอาจจะไม่ไหวเว้ยจะเรียกว่ามันเป็นตัวแท้งก็ไม่ได้อ่ะต้องเรียกมันว่าแบบเป็นตัวแบบเป็นโล่เนื้อเกิดมาเพื่อแบบให้ศัตรูโจมตีหนึ่งทีแล้วตายจากโลกนี้ไปเออซากุระมา มาแมวสลามมาแมวสลามร่างหนึ่งก็ใช้เล่นได้เว้ยแล้วก็มาเลยไคฮิเมะพอใช้เจมิตามะเท่านั้นแหละชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยบาล็อกจังหวะนี้ก็ตบศัตรูไปแล้วก็ตามมาด้วยแคทลี่ครับผมมาแล้วของจริงไอ้แก๊งหมูชอบน้องโลลิโอ้โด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 อย่านะมนุษย์อย่าเปิดเผยความจริงอย่าหาว่าฉันเป็นโลลิคอนฉันก็แค่ชอบเลียเด็ก คุณตำรวจครับแถวนี้มีหมูภัยสังคมอยู่โอ้โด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 อาเหือโอเคก็ดีอยู่ไคฮิเมะตัวนี้ตีเซิร์กร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไล่ไหลหวัง ชื่อด่านอ่านยากเหลือเกินกะลิกะลิกะลิคนที่มีเซลล์สมองน้อยจะอ่านไม่คล่องนะนุช เอารอบนี้ใส่ Bomber Cat มาแต่ไม่แน่ใจว่าล่างหนึ่งเนี่ยมันจะ freeze หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมับไม่ได้ freeze อะตายก่อน มับไม่ได้ freeze อีกแล้วเอาจริงดิ แล้วเอ้า freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่มั้งมั้งนะสำหรับ Bomber Cat ล่างหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ freeze หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะ freeze ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าจำเป็นจะต้องใช้ร่าง True Form ไหมตอบเลยว่าไม่เพราะว่ากอริลล่าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาจริงๆคือนกกระจอกเทศเลลิกเนี่ย โอเคแพ้เลยปั๊บปั๊บปั๊บทุกตัวไปได้ขอแค่ฆ่ากอริลลาตัวแรกได้ทุกอย่างก็จะจบเชื่อมั่นในผมศรัทธาในผมดวงของผมนั้นมันจะต้องมาโอเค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 เฮ้ยเออได้แล้วเฮดิสเรียบร้อยจังหวะนี้ก็มีคนยืนแทงให้แล้วครับผมแล้วก็ไม่ต้องปล่อยแล้วบอมเบอร์แคทอะไร้ประโยชน์ตอนเนี้ยแคทลี่เท่านั้นเลยตัวต่อไปอะแคทลี่จ๋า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 แคทลี่แคทลี่แคทลี่มาแล้วก็ไปเลยแคนแคนโอเค นกกระจอกเทศมาเพิ่มคืนชีพเถอะโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะมีแค่แบบนกกระจอกเทศตัวเดียวและก็จบไป ที่ไหนได้มาเพิ่มถ้าแบบนี้ก็ส่งไคฮิเมะมาเลยต่อให้ส่งร่างสองมาก็แบบไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกแปนแปนนุชมึงมารีวิวตัวไหนวะเนี่ยเออฉันเป็นยูทูบเบอร์ที่จริงใจเนี่ยฉันไม่สามารถพูดโกหกได้มันไม่มีประโยชน์หรอกไคฮิเมะในด่านเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวไคฮิเมะตบตัวสีอะไรวะ ดำปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไคฮิเมะร่างแบบอันนี้มันจะตบตัวสีแดงหรือเปล่าน่าจะใช่มั้งนะไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ my god challenge นี้แม่งโคตรยากนรกแตกอะใช้แมวร่างหนึ่งห้าตัวบอกเลยโคตรตึงไคฮิเมะร่างฤดูหนาวเนี่ยจะมีเป้าหมายคือแดงกับลอยไคฮิเมะร่างปกตินนถึงจะแบบมีเป้าหมายเป็นตัวสีดำเออจริงๆถ้าเกิดว่าใส่ยูกิมุระร่างหนึ่งมาก็อาจจะแบบพอไหวนะโอเคเคลียร์ช้างแล้ว มา ด่านนี้เจอตัวสีขาวกระจุยกระจายไปเลยพี่แมวคาริงตามไปด้วยแคนแคนแล้วก็แมวสลามเจอน้องหมาบล็อกบล็อก นุชเรากลัวพลุอ่ะอย่าจุดพลุตอนปีใหม่ได้เปล่าได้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 ฉันเป็นคนรักสัตว์ฉันจะไม่จุดพลุหมาเพื่อนบ้านเนี่ยฉันขโมยมาหมดแล้ว โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นดินุชคนละรักกันแล้วนุชมาเลยแคทลี่แคทลี่ร่างสีดำแล้วก็ไปเลยพี่แมวคาริงโอเคจะไหวไหมตีคำสาปไปเพื่ออะไรแล้วก็แมวสลามแคนแคนเอ้าเทพกาโอไง เทพกาโอราคา หกพัน นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเทพกาโอ ห้องปี๊บมาเรียบร้อยโอเคแคลรี่โดน slow ไปเด้แคลรี่ตัวที่สองมาแล้ว กบตีเบาอยู่ถ้าเคลียร์ทับหน้าได้ก็จบถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็จบแต่ว่าคนละจบกันไม่เขาจบก็ผมจบเนี่ยแหละแล้วเมื่อไหร่จะได้จบคลิปหรือว่าผมจะลดจำนวนแบบแมวอูเบอร์วะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้แคนแคนร่าง Two Form เออ เอาเป็นแคนแคน Two Form กับแมวสลาม Two Form อ่ะผมว่าน่าจะไหวนะเปิดแม็กเปิด sniper มาเลยแล้วก็แคนแคนปะมาดูซิว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยจะเป็นจริงไหมเอาแคนแคนเป็นร่าง Two Form เนี่ยแหละจริงๆแล้วแคนแคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวแบกเว้ยแล้วก็ให้อูเบอร์เนี่ยกลายเป็นแบบร่างหนึ่งก็พอเอ้บอมนุษย์มึงจะโชว์ฉลาดแล้วอ่ะเฮือ ใช่แล้วฉันจะโชว์ฉลาดดังนั้นแกอย่ามาชนะฉันนะถ้าแกชนะฉันมันจะกลายเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับโชว์ฉลาดไปเร็วแมวสลามแล้วก็มาเลยแคนแคนโอเคน่าจะได้อยู่ ได้สิ เออนีโอหนึ่งรอบ ไหวไหมเนี่ย ซับเทอรายังได้อยู่นะได้สิได้ได้เชื่อมั่นในฉันศรัทธาในฉันพี่แมวเคอร์ลิงไปรัวๆแมวเคอร์ลิงหรือว่าแมวกระดองเต่าเนี่ยต่อให้เป็นร่างหนึ่งนะมันก็ยังเลือดเยอะอยู่ สามารถใช้เป็นตัวแทงได้ ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาเป็นร่าง True Form เว้ยร่างหนึ่งก็เพียงพอให้ตัวหลักจริงๆเนี่ยเป็นแคนแคนดีกว่าเออเนี่ยชนะเลยใส่แมวปลาหมึกมาเพราะว่า จะเจอตัวตี wave ผมว่านะควรจะมีแคนแคนที่เป็นร่าง True Form เนี่ยแหละถูกแล้วเว้ยเนี่ยดูดิเล่นง่ายเลยขนาดแบบไม่เอา max ไม่เอา sniper มานะตอนนี้ก็เหลือแค่หัว relic กับหมาบล็อกบล็อกเจอโคอาล่าตี wave จะไหวไหมเนี่ยฮัลโหลการเงินจ๋า ขอเงินเยอะๆหน่อยได้ไหมแคนแคนฆ่ามาเร็วแคนแคนฉันศรัทธาในตัวแกอย่าเปิดกระโปรงมันเหม็นเอ้ยนุชเราอาบน้ำมาแล้วนะนุชฉันไม่เชื่อขอดมหน่อย เออนุชฉันจะแจ้งตำรวจไม่ ไม่เฮดิสมาเฮดิสล่างหนึ่งกับแคนแคนไป ไม่ไหวแล้วเว้ยแมวปลาหมึกไปเจมิตามะมาเพื่ออะไรอ่ะเจมิตามะมันจะชนะตัวสีขาวได้อย่างไรไคฮิเมะมาเอ้าชนะเฉยวะหรือว่าตัวเราจะเป็นอัจฉริยะของจริงวะเนี่ย nerf ตัวเองแบบกระจุยกระจายขนาดนี้แล้วนะก็ยังจะชนะอีกหรือว่าผมควรจะใช้แมวร่างหนึ่งเก้าตัวไปเลย
เออไอ้เจ้ามนุษย์นี่แกจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
ฉันใช้เซลล์สมองของฉันในการคำนวณมาอย่างดีไอคีโมจริงๆเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ